ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เจอเรื่องแย่และหนัก สวดเก้าจบ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี เจรจาสิ่งใดสำเร็จ สมหวัง ทางโภคทรัพย์ วาสนา บารมีเพิ่มพูน หนุนดวงชะตา ท่านผู้ฟังครับ โบราณว่าไว้ใบหน้าเป็นสีที่สำคัญของร่างกาย ชาวไทยเราจึงเชื่อกันว่า การล้างหน้าเป็นการชำระร่างกายส่วนที่สำคัญที่สุด บทสวดมนต์ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสวดขณะทำความสะอาดใบหน้าและร่างกายในยามเช้า คือคาถาบทนี้ครับ เพราะเชื่อกันว่า เป็นยอดแห่งพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล เจรจาสิ่งใดสำเร็จ สมหวัง ทั้งโภคทรัพย์ วาสนาบารมี และเมตตา ทั้งช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัยหรือพยันอันตราย อุบัติเหตุ เปลี่ยนจากหนักให้กลายเป็นเบา จากร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งไม่ดีชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจันไร อาถรรพ์ต่างๆ ทั้งยังเสริมดวงชะตา ให้มีความเป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ช่วยการติดต่อเจรจาราบรื่น การงานคล่องตัว ไร้ซึ่งอุปสรรค เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา กิจการการงานเจริญรุ่งเรือง และส่งเสริมเพิ่มพูนหนุนดวงสืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี นอกจากนี้ยังช่วยจิตเป็นสมาธิ สงบนิ่ง อยู่ในศีลธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่าง พระคาถาโบราณที่บูรพาจารย์ท่านสวดเจริญพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตภาวนาให้เป็นสิริมงคล เป็นเกราะแก้วเกราะทิพย์ คุ้มครองตนเองและบ้านเมือง เป็นสุดยอดพระคาถาที่หลวงปู่เอี่ยม ถวายแด่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ก่อนเสด็จประพาสยุโรป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระคาถาบทนี้มีคุณวิเศษยิ่งนัก มีพุทธคุณดีครบถ้วนทุกด้าน สวดเก้าจบเป็นมงคลครอบศีรษะ คือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ท่องสวดว่า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ อันแปลว่า ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ ผู้ที่สวดคาถานี้ ยืนยันว่าดีจริงและศักดิ์สิทธิ์มาก โดยได้เล่าว่า ดิฉันเป็นอีกคนที่สวดมนต์ภาวนาแทบทุกวัน และมีอยู่ครั้งกำลังจะขึ้นเตียง เย็บแผลผ่าตัดที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง คิดว่ากลัวผ่าตัด กลัวเย็บแผล เลยคิดว่าต้องระงับความกลัว และเรียกสติให้อยู่กับเนื้อกับตัว ด้วยการสวดมนต์บทสั้นๆ จึงเลือกที่จะสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า สวดไปเรื่อยๆ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น คือคุณหมอไม่สามารถเย็บแผลที่หนาได้ เข็มงอแทงไม่เข้า ดิฉันฉีดยาชาก็ไม่สลบ จึงได้ยินถนัด ว่าหมอบอกกับพยาบาลว่า โรงพยาบาลของเราใช้เข็มขนาดเล็กลง หรือบางกว่าทุกครั้งหรือเปล่า ทำไมแทงกี่ครั้งเข็มถึงงอ พยาบาลรีบตอบคุณหมอ ว่าก็ใช้แบบนี้ทุกครั้งที่เย็บนะคะ คุณหมอรีบตัดบท บอกรีบไปเอาเข็มที่ใหญ่ขึ้นมา จะได้เย็บได้ไม่งออีก ดิฉันนึกรู้เลย ว่าเป็นเพราะอานุภาพของการสวดพระคาถานี้ ก่อนขึ้นเตียงเย็บแผล แถมยังเผอิญเคยเข้าพิธียันเกราะเพชร สมัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เลยรีบนึกในใจคลายทันที ขอให้คุณหมอเย็บแผลได้ด้วยเถิด ขอออกจากพระคาถาก่อนนะคะ จะเย็บแผล พออธิษฐานเสร็จก็สามารถเย็บแผลได้ ซึ่งนั่นก็เป็นผลจากการสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าจริงๆ ครับและอีกรายหนึ่ง ยืนยันว่าคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพมาก กรณีของนายวิสิทธิ์ อายุ ห้าสิบห้า ปี ชาวจังหวัดสิงห์บุรี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสิงห์บุรี ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นเงิน หก ล้านบาท โดยนายวิสิทธิ์ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หมายเลข สี่หนึ่งห้า ซึ่งเป็นหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ของตน ที่ภรรยาของตนถูกรถชน จนได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณหน้าโรงพยาบาล จึงซื้อเลขนี้มาตลอด จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ร่วมเป็นจิตอาสาทำความดีเพื่อพ่อ ทำความสะอาดศาลหลักเมือง จังหวัดสิงห์บุรี พอเสร็จกิจกรรมแล้ว ก็ได้ขับรถจักรยานยนต์เข้าไปในตลาด แต่ได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแผง ที่คนขายเป็นผู้หญิง เห็นเลข สี่หนึ่งห้า จึงซื้อมาหนึ่งใบ ต่อมาวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประชุมอาสาสมัครคุมประพฤติเสร็จ เวลาประมาณสี่โมงครึ่ง จึงถามคนในสำนักงานว่าหวยออกอะไร เพื่อนร่วมงานตอบว่า สี่หนึ่งห้า จำได้ว่าเคยซื้อเลขนี้ จึงถามต่อไปว่าเลขข้างหน้าเลขอะไร เพื่อนร่วมงานจึงตอบว่า เจ็ดห้าเก้า จึงรู้ว่าตนเองถูกรางวัลที่หนึ่ง โดยนายวิสิทธิ์เล่าว่า สิ่งหนึ่งที่บันดาลให้เกิดโชคลาภ คงเป็นเพราะกุศลผลบุญที่ทำมาตลอด คือใส่บาตรทุกเช้า และในวันพระจะซื้อดอกไม้มาไหว้พระที่บ้าน และก่อนหน้านี้ได้สวดท่องคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าวันละเก้าครั้ง และท่องมาได้สองอาทิตย์แล้ว เชื่อว่าเป็นมาจากการท่องคาถานี้เป็นแน่ ท่านผู้ฟังครับ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าเคล็ดในการสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั้น หลักในการว่าคาถาให้มีความศักดิ์สิทธิ์นั้น มีพื้นฐานจากจิตเป็นสำคัญ หากจิตมีสมาธิสูง ตั้งมั่น คาถาก็ยิ่งทรงความศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้น ระหว่างที่ว่าคาถา ให้จับลมหายใจสบาย พร้อมๆกับการภาวนาคาถาบทนี้ เป็นขั้นที่หนึ่ง ระดับสูงกว่านี้ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น ท่านใช้คาถาบทนี้ โดยมีนิมิตกำกับคาถา โดยส่งพุทธนิมิตไว้ดังนี้ โดยตั้งกำลังใจว่า เราขอกราบอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า เสด็จประทับเหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า เพื่อปกปักรักษาคุ้มครอง เรียกโชคลาภวาสนาข้าพเจ้าด้วยเถิด จากนั้นทำตามได้เลยครับ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธาเมอิ อิเมนา พุทธังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ เมื่อว่าคาถาจบคาบที่หนึ่ง ก็กำหนดอาราธนาพุทธนิมิต อยู่เบื้องหน้าของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตนี้เอาไว้ ว่าคาถาจบที่สอง ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์หนึ่ง อยู่เบื้องขวาของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตทั้งหมดเอาไว้ ว่าคาถาจบที่สาม ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านหลังของศีรษะเรา และส่งพุทธนิมิตเอาไว้ ว่าคาถาจบที่สี่ ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านซ้าย และส่งพุทธนิมิตเอาไว้ ว่าคาถาจบที่ห้า ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตเอาไว้ ว่าคาถาจบที่หก ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้ของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตเอาไว้ ว่าคาถาจบที่เจ็ด ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตเอาไว้ ว่าคาถาจบที่แปด ก็กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของศีรษะของเรา และทรงพุทธนิมิตเอาไว้ทั้งแปดพระองค์ เรียงวนรอบศีรษะของเรา และว่าคาถาจบที่เก้า ก็กำหนดพุทธนิมิตพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ เสด็จประทับกึ่งกลางศีรษะเป็นยอดมงกุฎเปล่งประกาย ทุกๆพระองค์เป็นมงกุฎเพชร พระพุทธเจ้าทั้งเก้าพระองค์บนศีรษะของเรา เมื่อทำได้แล้วจะเข้าใจได้ทันที ว่าคาถานี้ทำไมจึงมีชื่อว่าคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า และให้ทรงมงกุฎพระพุทธเจ้านี้เอาไว้ตลอดเวลา เป็นการทรงอารมณ์ในพุทธานุตตกรรมฐาน ท่านผู้ฟังครับ เหนืออื่นสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นคาถาใดๆ สวดบูชาระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี สวดเพื่อคุ้มครองตัวเราก็ดี สวดเพื่อเรียกโชคลาภวาสนาบารมีก็ดี พระคาถานั้นๆจะมีพุทธานุภาพมากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้สวดเป็นสำคัญ หากเรามีศีลห้าไม่ขาดตกบกพร่อง และหมั่นสร้างกุศลบุญบารมีอยู่เสมอไม่ขาดช่วง สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับกำแพงแก้ว คอยเป็นเกราะคุ้มกันเรา จากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายไปหนึ่งชั้นแล้ว พอสวดมนต์หรือคาถาใดๆก็จะช่วยเสริม เป็นเกราะกำบังให้เราอีกหนึ่งชั้น ช่วยให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้ ผมจึงอยากแนะนำวิธีสร้างบุญกุศล เพื่อเสริมอานุภาพของการสวดพระคาถาบทนี้ โดยท่านพึงปฏิบัติตนดังนี้ด้วยครับ หนึ่ง นั่งสมาธิ การนั่งสมาธิจะช่วยให้จิตใจของเราไม่ฟุ้งซ่าน เกิดความสงบ เพราะขณะที่เรานั่งสมาธิ การกำหนดลมหายใจเข้าออก ทำให้สมองปลอดโปร่ง จิตไร้อกุศล ไร้ความโลภ โกรธ หลง อาจจะนั่งสมาธิวันละห้าหรือสิบนาที หรือมากกว่านั้นก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเรานั้นจะพึงกระทำได้ สอง การให้ทาน ครับในส่วนนี้ หลายคนก็มีความกังวลเรื่องเวลาและโอกาส ที่จะต้องเดินทางไปทำบุญให้ทานในสถานที่ต่างๆ บอกตัวเองว่าไม่ว่าง ไม่มีเวลา แต่หลายท่านนั้น เขาสามารถทำบุญทำทานได้ตลอดเลยนะครับ เพราะเราอาจจะทำบุญให้ทานได้ ในรูปแบบของการบริจาคผ่านช่องทางออนไลน์ หรือการทำบุญบริจาคโลงศพ ช่วยผู้ที่เดือดร้อนหรือขาดแคลน การให้ทานนั้นจะทำให้เรารู้จักแบ่งปัน ช่วยตัดความโลภที่เกิดขึ้นในตัวเราได้ สอง การรักษาศีล การรักษาศีลนั้นจะทำให้เราเกิดความสุข เกิดความสงบร่มเย็นในครอบครัว ไม่ต้องเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ฝึกให้ตัวเองไม่กระทำบาป เว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ และการดื่มสุรา สิ่งเหล่านี้ล้วนดีต่อเราทั้งสิ้น โดยในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภอุบาสกผู้มีศรัทธาคนหนึ่ง ที่สามารถเดินข้ามแม่น้ำอจิรวดีไปฟังธรรมได้ ด้วยอำนาจคุณของศีล ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สมัยพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ ในวันหนึ่งมีอุบาสกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพระโสดาบัน ได้โดยสารเรือไปค้าขายต่างเมืองกับช่างตัดผมคนหนึ่ง ก่อนออกเดินทางภรรยาของช่างตัดผม ได้ฝากให้อุบาสกช่วยดูแลสามีของตน พร้อมกับสั่งว่า ท่านเจ้าคะ ขอท่านได้ช่วยดูแลสามีดิฉันด้วยนะคะ สุขทุกข์ของสามี ดิฉันขอมอบให้เป็นภาระของท่านก็แล้วกัน เรือออกเดินทางไปได้เจ็ดวัน ก็เจอพายุกระหน่ำจนเรืออับปางลงกับทะเล ชายทั้งสองได้เกาะแผ่นกระดานแผ่นหนึ่ง ลอยคอจนมาถึงเกาะแห่งหนึ่ง ด้วยความหิว นายช่างตัดสินใจฆ่านกปิ้งกิน และชวนอุบาสกกินด้วย แต่อุบาสกไม่กิน เพราะคิดว่าสถานการณ์เช่นนี้ มีแต่พระรัตนตรัยเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งเราได้ จึงนั่งระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่ ขณะนั้นพญานาคผู้อยู่บนเกาะนั้น ได้เนรมิตร่างเป็นเรือลำใหญ่ มีเทวดาประจำทะเลเป็นต้นเรือ บรรทุกทรัพย์สินเงินทองเต็มลำ มีเสากระโดงทำด้วยแก้วมณีสีอินทนิล ปลายเรือทำด้วยทอง เชือกทำด้วยเงิน แล่นมาที่เกาะนั้นพร้อมประกาศว่า มีใครจะไปด้วยไหม อุบาสกร้องตอบว่า ข้าพเจ้าจะไปด้วย นายต้นเรือพูดว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านขึ้นมาเถอะครับ อุบาสกจึงชวนนายช่างตัดผมขึ้นเรือไปด้วยกัน แต่นายต้นเรือร้องห้ามไว้ว่าขึ้นมาได้เฉพาะท่านคนเดียวเท่านั้น อีกคนหนึ่งขึ้นไม่ได้ อุบาสกถามว่า แล้วทำไมล่ะท่าน นายต้นเรือก็ตอบว่า เพราะคนนั้นไม่มีศีลจึงรับไปด้วยไม่ได้ เรือลำนี้รับเฉพาะคนที่มีศีลเท่านั้น อุบาสกพูดว่า เอาเถอะถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าขอแบ่งให้ ส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้รักษาศีลให้แก่เขาไปแล้วกัน นายช่างตัดผมก็รับคำอนุโมทนาในบุญกุศล ว่าข้าพเจ้าขออนุโมทนา เทวดาจึงนำชายทั้งสองขึ้นเรือ แล้วนำไปส่งจนถึงฝั่ง พร้อมทั้งมอบทรัพย์สมบัติให้อีกด้วย แล้วกล่าวให้โอวาทเป็นคาถาว่า ดูเถิด นี่แหละผลของศรัทธา ศีล และจาคะ พญานาคแปลงตนเป็นเรือ นำอุบาสกผู้มีศรัทธาไป บุคคลพึงคบหาสัตบุรุษเท่านั้น พึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะการอยู่ร่วมกับสัตบุรุษ นายช่างตัดผมจึงถึงความสวัสดี เมื่อกล่าวจบก็พาพญานาคกลับวิมานของตนไป ครับ การปฏิบัติตนแบบที่สี่ คือการอภัยทานและคิดแต่สิ่งดีๆ การให้อภัยแก่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่มีความโกรธแค้น ไม่จองเวร ไม่อโหสิกรรม นับว่าการอภัยทานเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพราะการให้อภัยทาน ก็เปรียบเสมือนเป็นการแก้กรรม ส่งผลให้เกิดความสุขในชีวิต เช่นอาจารย์คนหนึ่งสอนลูกศิษย์ อาจารย์คนหนึ่งชวนลูกศิษย์เดินไปตามชายหาด ช่วงหนึ่งของการสนทนา อาจารย์ใช้ไม้เท้าขีดเส้นสองเส้นลงไปบนผืนทราย เป็นเส้นคู่ขนานยาวห้าฟุตและสามฟุตตามลำดับ อาจารย์ได้กล่าวว่า เธอลองทำให้เส้นสามฟุตยาวกว่าเส้นห้าฟุตให้ดูซิ ลูกศิษย์หยุดคิดครู่หนึ่ง แล้วตัดสินใจลบเส้นที่ยาวห้าฟุตนั้นให้สั้นลงจนเหลือเพียงหนึ่งฟุต จึงทำให้เส้นสามฟุตโดดเด่นขึ้นมา แล้วลูกศิษย์ก็สบตาอาจารย์ พลางขอความเห็นว่า เช่นนี้ใช้ได้หรือยังครับ อาจารย์ขีกหัวลูกศิษย์เบาๆ แล้วบอกว่า การที่คิดจะยกตนเองให้สูง โดยการทำร้ายคู่แข่งนั้น ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด ดังนั้น ถ้าเลือกใช้วิธีนี้ ชีวิตเธอก็มีแต่จะล้มเหลวไม่พัฒนา ทางที่ดีควรเลือกวิธีที่จะยกตัวอย่างขึ้น โดยไม่ต้องไปลดคนอื่นลง แล้วอาจารย์ก็สาธิตให้ดู ด้วยการขีดเส้นสามฟุตให้ยาวขึ้นเป็นสิบฟุต แล้วกล่าวอีกว่า จงอย่าคิดว่าคู่แข่งของเธอคือศัตรู แต่ให้คิดว่าเป็นครูของเธอ ที่เธอจะต้องพัฒนาตนเอง ให้เทียบเท่าหรือดีกว่า เขาคือคนสำคัญที่จะทำให้เธอได้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม เราจะได้รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพในการทำงานขนาดไหน นักสู้ที่ดี มักชื่นชมคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เพราะคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอ จะทำให้ชัยชนะของเราไม่สง่างาม ดังนั้น เมื่อได้พบคู่แข่งที่แข็งแกร่งและฉลาดล้ำ ก็ให้เรารู้จักขยับตัวเองขึ้นไปให้สูงส่งยิ่งขึ้น คนที่พยายามจะเลื่อนตนเองขึ้นไป โดยการกระทำที่เข้าลักษณะฆ่าน้อง ฟ้องนาย และขายเพื่อน ถึงแม้จะทำได้จนสำเร็จตามความมุ่งหมายได้ แต่นั้นก็เป็นความสำเร็จที่ปราศจากเกียรติคุณ ไม่อาจเอ่ยอ้างได้อย่างเต็มภาคภูมิ การเลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยวิธีไม่ชอบธรรม กับการเลื่อนตัวเองขึ้นไป โดยปล่อยให้คนอื่น ได้ก้าวไปตามวิธีทางของเขาอย่างเสรีนั้น ย่อมมีผลลัพธ์ที่แตกต่าง การเลื่อนตัวเองขึ้นพร้อมกับลดคนอื่นลง เราอาจจะชนะ แต่ก็มีศัตรูเพิ่มขึ้น แต่การเลื่อนตัวเองขึ้นโดยไม่ลดคนอื่นลง เราจะเป็นผู้ชนะ พร้อมกับมีเพื่อนแท้เพิ่มขึ้นอีกมากมาย และหนึ่งในนั้นอาจเป็นคู่แข่งหรืออดีตศัตรูของเราเองก็เป็นได้ และฝึกตนแบบที่ห้าครับ คือการสวดมนต์ อาจจะเป็นการสวดมนต์ก่อนเข้านอนก็ได้ ซึ่งการสวดมนต์ก็จะช่วยให้เราเกิดสมาธิ มีจิตใจที่แน่วแน่ มีสติ ใจเย็นมากขึ้น ทั้งยังได้เป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ต่างๆ จากการสวดแผ่เมตตาของเราด้วยครับ
นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ